สุนัขหายใจครืดคราด การหอบของสุนัขเป็นเรื่องปกติเมื่อพวกเขาเหนื่อยหรือกำลังระบายความร้อน แต่ถ้าอาการหอบเกิดขึ้นบ่อย หรือมีลักษณะผิดปกติ เช่น หายใจดัง หายใจครืดคราด อาจบ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพได้ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น ภาวะความร้อนสูง Heat Stroke สายพันธุ์หน้าสั้น โรคหัวใจ ภาวะโลหิต หรือภาวะความเครียด หากสังเกตว่าน้องหมาหายใจผิดปกติ มีอาการหายใจลำบากเหนื่อยง่ายร่วมด้วยให้พาไปพบสัตวแพทย์ ปกติแล้วอัตราการหายใจของสุนัขคือ 30-40 ครั้งต่อนาที แต่เมื่อสุนัขมีอาการหอบ อัตราการหายใจสามารถเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่า หรือ 300 ครั้งถึง 400 ครั้งต่อนาทีเลยทีเดียว ถ้าน้องหมาของคุณเป็นโรคหัวใจแนะนำให้กินอาหารสำหรับสุนัขโรคหัวใจโดยตรง และให้หาเพชรมีดินมาช่วยบำรุงระบบทางเดินหายใจ ก็จะช่วยให้อาการหายใจครืดคราดดีขึ้น